กระดาษฉนวนคือวัสดุสำคัญที่ช่วยป้องกันไฟฟ้าไหลผ่าน และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานไฟฟ้า มีสองแบบหลักๆ คือแบบแผ่นกับแบบม้วน แบบแผ่นเป็นกระดาษที่มีความหนาและแข็งแรง เหมาะสำหรับงานที่ต้องการแผ่นวัสดุอยู่ทรง ไม่เสียรูปง่าย เช่นวางเป็นแผ่นกั้นระหว่างขดลวด ใช้สำหรับทำชิ้นส่วนขึ้นรูป หรือเข้ามุมในหม้อแปลง ส่วนแบบม้วนมีความบางและยืดหยุ่น ใช้พันรอบขดลวด หรือพื้นที่ที่มีรูปร่างโค้งงอ เหมาะกับงานที่ต้องใช้วัสดุยาวต่อเนื่อง สรุปง่ายๆ คือ ถ้าต้องการความแข็งแรงและคงรูป เลือกใช้แบบแผ่น ถ้าต้องการความยืดหยุ่นและปรับรูปทรง ใช้แบบม้วน เลือกการใช้งานให้เหมาะสม ช่วยให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานได้ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ นำเสนอโดย บริษัท UMANG BOARDS BKK จำกัด นำเข้าและจัดจำหน่ายวัสดุสำหรับหม้อแปลงไฟฟ้าคุณภาพสูง เช่น น้ำมันหม้อแปลง มีจำหน่ายทั้งแบบมาตรฐาน ไอ อี ซี สองเก้าหก และ ไอ อี ซี หกศูนย์สองเก้าหก หรือกลุ่มกระดาษฉนวน เรามีกระดาษฉนวนหม้อแปลงไฟฟ้าทั้งแบบแผ่นและแบบม้วน สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง หกสามศูนย์ สามสองสองศูนย์ หรือดูรายละเอียดที่ UMANG BKK ดอท คอม ครับ